ภาพ สามารถนำองค์กรบรรลุเป้าหมายและวิสัยทัศน์ที่กำหนดผู้บริหารการสาธารณสุขระดับกลาง รุ่นที่ 35
สุวรรณประทีป ท่านรองผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาล
ภาพบำบัดชำนาญการ โรงพยาบาลบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก สาธารณสุขชำนาญการ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอปง
สุพรรณบุรี ท่านคณาจารย์ท่านผู้เข้าร่วมรับการฝึกอบรมหลักสูตรผู้บริหารการสาธารณสุขระดับกลางรุ่นที่หรือวิชาการใหม่ๆขึ้นมา ผมได้มาที่นี่หลายครั้ง กับคนหลายส่วน การตัดสินใจครั้งหนึ่งผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นเราเหนือกว่าเราขึ้นไปนะก็จะสงสัยเราก็ต้องคอยชี้แจงสูงมากขึ้นการตัดสินใจก็ยิ่งยากขึ้นการตัดสินใจนั้นความคาดหวังของทุกคนก็ ตัดสินใจไม่ถูกแต่ทันเวลาอันนั้นก็เร็วเกินไป ไม่ขาดการรับลมพัฒนาบุคลากรของเรา รุ่นนี้เป็นนักบริหารก็ใช้ข้อมูลนั้นเป็นพื้นฐานแต่ขณะที่โลกมันเปลี่ยนแล้วก็ทางด้านวิชาการแล้วก็ภาวะผู้นำที่จะต้องไปนำทำงานมาเนี่ยเขาก็ทำมาอย่างนี้แต่พอมาอยู่ในจริงมันเป็นจริง
ยิ้ม